สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมาดูต้าอู่ Offroad Special Vlog กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค เห็นเขาบอกว่าหนึ่งวันของคุณพ่อบ้านฝึกหัดตะลุยแมคโครทำดินเนอร์สุดพิเศษกับคนพิเศษ มันจะอะไรขนาดนั้นคือเรื่องของเรื่องวันนี้ทำไมตอมอถึงดู เพราะว่าเมื่อเช้ามั้งตอมอได้ทำการเข้า Twitter เนาะแล้วก็เช็คแฮชแท็กตกใจแฮชแท็กแมคโครศรีนครินทร์ขึ้นคุณว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะเพราะว่าเราเคยไปไงเราเคยไปว่าแมคโครศรีนครินทร์มันแบบใหญ่มันแบบอลังมันแบบมีทุกอย่าง everything อย่างเงี้ยแล้วเราก็ว่าเอาเกิดอะไรขึ้นแกเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านั่นนี่หรือเปล่าพอเข้าไปดู มีแต่ความรักเต็มไปหมดมีแต่ความแบบดินเนอร์ดินใจอ่ะบอกไม่ถูกความซื้อหาซื้อของเออไปช้อปปิ้งด้วยกันตามภาษาพ่อบ้านนะพ่อบ้านทั้งสองนะจ๊ะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาดูซิว่ามันถึงขั้นขึ้นเทรนด์ Twitter ขนาดนั้นน่ะจะขนาดไหนก็แค่ซื้อของละไหมจะไม่มีอะไรเออเพื่อการเสียเวลาไปดูตอมอรีแอคกันเลยดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนั้นหลังจากที่เราได้โชว์ฝีไม้ลายมือไปจังหวัดในรายการอู่รถโค้ดเฟรนไปแล้ว
เออ
วันนี้พี่จะพาโรถกลับมาเข้าครัวอีกครั้งนี่พี่ก็เลยพาโรถมาอยู่ที่นี่แมคโครสาขาศรีนค
ศรีนคริ
เอ
รินทร์
นทร์เออ
อ
จำได้ไหมเนี่ยที่นี่เราถ่ายซีรีส์ด้วยกันด้วยนะ
โหจำได้แต่ว่า
อุ๊ยจริงเหรอ
ผมรู้สึกว่าที่นี่มันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
เออเขาปรับโฉมใหม่ไง
อ๋อ
เออถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงมาดูกันได้ที่แมคโครสาขาศรีนครินทร์แล้ววันนี้จะทำอะไรดีอ่ะ
อ่า
ก็ผมรู้สึกว่าวันนี้อ่ะเป็นวันว่างของเราสองคนใช่ป่ะ
อืม
ผมมาอยากทำเมนูดินเนอร์ให้พี่อู๋กิน
อ่
อุ้ย
เออ
า
อ่ะถ้าถ้าพูดถึงเมนูดินเนอร์เนี่ยพี่อู๋นึกแบบเมนูอะไรออกบ้าง
ถ้าดินเนอร์เหรอ
สเต็กปะ
เออ
พี่ว่า ดินเหนียวต้องบอกก่อนว่าตารางเวลาเวลาชีวิตของพี่อ่ะคือพี่ไม่ทราบเลยว่าดินเนอร์คือตอนไหนดินเนอร์ของพี่คือตีหนึ่งถ้าตีหนึ่งสิ่งที่คิดออกก็คือชาบู
อะไร
อ่า
แต่ว่าจริงๆก็อยากกินอะไรที่เป็นโปรตีนโปรตีนแต่ว่าคิดไม่ออกอ่ะ
อ่ะแต่ผมอะมีในหัวแล้วแต่ว่าวันนี้จะเป็นเมนูพิเศษแน่นอนเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ในหัวฉันก็คือต้าอู่ต้องทำให้ออฟโรดไม่ใช่ผิดกัน ออฟโรดน่าจะเป็นคนทำให้ต้าอู่จากการดูตอนนี้นะ
อ่าไอเดียเผื่อมีไอเดีย
อ่า อ่าผมมีไอเดียผมมีไอเดีย
บางทีคิดอะไรไม่ออกเดินไปข้างในเผื่อได้เมนู
จริง ใช่เพราะว่าในแมคโครเนี่ยมีวัตถุดิบให้เราเลือกเยอะมากนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเลือกซื้อกันบ้างนะครับ
จริง ก็ต้องอวยกันหน่อยนะผมถึงเขาจะไม่เข้านะด้วยความส่วนตัวตอมอเนี่ยเข้าแมคโครทุกสัปดาห์ห้างอื่นไม่ค่อยได้เข้าเลยถ้าเราจะไปซื้อหมูซื้อผักซื้อกิมจิซื้ออะไรเราซื้อแมคโครตลอดมีกิมจิอันหนึ่งที่แมคโครอร่อยมากก็บอกเลยว่าแมคโครเข้าได้นะจ๊ะบอกเลยนะครับผมยังไงก็ไม่รู้จะเข้ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมแต่เรา ใช้แมคโครตลอดนะจ๊ะ
ไปกันเลย ก่อนกว่าจะถึงดินเนอร์อ่ะแต่พี่เห็นบูธเนี่ย
เออ
Makro Food Fest ขอแวะหาอะไรกินหน่อยได้ไหมชิมเผื่อได้ของกลับบ้าน
อุ้ยมันมีชิมมันมีชิม
เออได้ผมก็อยู่เหมือนกันพี่เฮ้ย
อุ้ย
น่ากินนะอันนี้มีแบบว่าปอเปี๊ยะทอดใช่ไหมครับปอเปี๊ยะทอดนี่คือของโปรดพี่อูเลย
ผมชอบปอเปี๊ยะทอด
อ่าอ่า
จริงเหรอ
มากขอกินแค่ปอเปี๊ยะได้ไหมยูกินปลาพี่กินปอเปี๊ยะ
อ่าชิมชิม โอเคโอเคอ่ะ ปอเปี๊ยะ อันนี้ปลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นปลาซาบะ
ปลาซาบะ อืม
อืม
อ๋อเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแอโร
อร่อย
โห
ว่าแล้วกลิ่นมันหอม
นี่แหละสิ่งที่โอ้โห inspiration
ว้าพี่ครับ สวัสดีครับมันหอมเหลือเกินครับ
อันนี้เนื้อส่วนไหนครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นเนื้อเค็มครับเนื้อเค็มสูตรนุ่มครับผม
อ่าแล้ว
อุ้ยแล้ว
อุ้ยมี
นี่อะไร
เนี่ยฮะ
สเต็ก
ตัวนี้เป็นเนื้อสไลด์ครับในส่วนของสันคอครับ
อืมสันคอ ชิมเลยชอบชอบ
อืม หอมมาก
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้เรียกกินแล้วไม่เรียกชิมแล้ว
อืม
โอ้โห
อุ๊ยพี่เนื้อเค็มอร่อยมากอ่ะ
แป๊บนึงนะครับพี่อยู่
อุ้ย
เนื้อเค็มอร่อยมาก
อืม
เมื่อกี้กินเนื้อมาแล้วพี่คิดออกแล้ว พี่อยาก ทานเนื้อ
เอ
เอ
อ
อ
สเต็กปะ
อยากทานเนื้อแล้วเดี๋ยววันนี้เราทำสเต็กเนื้อให้เพราะว่าวันนี้เราดินเนอร์กันใช่ป่ะมันจะได้มี feel แบบว่า เหมือนเราแบบ มือพิเศษหน่อยไง
เอ้ย
เออเดี๋ยวผมบิ้วบรรยากาศให้โอเคป่ะเนื้อสดๆได้แต่ว่าอยากจะบอกว่าโชคดีที่พี่อู๋พามาสาขานี้นะ
ไปดูที่โซนของสดไหม ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นสาขาที่เราเคยมาถ่ายซีรีส์ด้วยกันไงเพราะฉะนั้นทุกซอกทุกมุมเรารู้หมดว่าอยู่ตรงไหน
เออนี่มันมีมัน
เอ้
จริงเหรอ
ยอุ้ยอยากดูเลย
เออ
ไป
อ่ะดูซีรีส์เลยอ่ะ
ซอกสเต็กปะล่ะ
ซอสกิจไม่เอาเดี๋ยวโกไม่ได้แบบซื้อ
ไปดูของสดกันดีกว่าไป
ไปไปไปซื้อสเต็กดีกว่าไปซื้อสเต็กดีกว่า
ไปเลยดีกว่า สเต็กสเต็กสเต็ก
เออสเต็กเนี่ยพี่อู๋ถ้าพูดถึงสเต็กเนี่ยทำการบ้านมาเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยมีสูตรพิเศษ
อืม
ผมนี่ผมกลับไปดูแบบแกะสูตรพิเศษมาเลยนะ
จริงเหรอมันมันพิเศษกว่าที่อื่นยังไง
จริง มันพิเศษเพราะว่าผมทำไง
เออ
เออ
เออมันใช้วิธีแบบนี้มันก็พิเศษเหรอวะ
นี่เนี่ยแต่ผมจะบอกให้ว่าสเต็กเนี่ยเวลาพี่อู๋ไปกินที่ร้านอ่ะ
<laughs>
อืม
มันจะมีส่วนประกอบอยู่สามส่วนเว้ยไอ้ไอ้ที่หลักหัวใจหลักก็คือเนื้ออ่ามีเนื้อแล้วก็มันก็จะมี
อืม อ่าใช่
มีผักปะ
สรุปเป็นหัวใจหรือเป็นเนื้อ
อุ้ย
หัวใจอยู่นี่
อ่าโอเคเอามันมีอะไรบ้างเนื้อแล้วก็
อ่ะมีเนื้อแล้วก็มีซอส
อ่า ซอส
ใช่แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือเครื่องเคียง แต่วันนี้จะไม่ใช่เครื่องเคียง
อืม มีคู่เคียงแล้วตอนเนี้ย
เอ้
ทำไมจะเคียงคู่
ย
แล้วแล้วแหวน
<laughs>
ชอบเล่นมุก
เลย
เล่นอะไรไปเลยนี่ถึงแล้ว
เออ
Great Selection for Professionals
Resolution Professional
วันนี้เราจะทำสเต็กเนื้อใช่ป่ะจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาพาพี่อู๋มาซื้อเนื้อคุณภาพดี
เออได้ข่าวว่าไปแกะสูตรอะไรมา
เออ เออผมไปแกะสูตรมาแบบเวลาแบบปลดปลดเชิ้ตปลดเลย
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละสูตร
ผมไปแกะสูตรมาเขาบอกว่าเวลาเราทำสเต็กเนื้อเขาต้องใช้เนื้อส่วนที่มันมีมัน
ทำไมฮะ อยากได้แบบว่ามีมันแทรกหน่อยๆหอมๆพรีเมียมพรีเมียมเลยครับ
ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นสันนอกแองกัส มาวิ่งสกอร์สี่บวกครับ
อุ้ย แองการ์ดมาวิ่งสกอร์ C บวก
แล้วก็ขุนด้วยธัญพืช
อ๋อนี่เอ็ม
อุ้ย
เอส ซี เหรอพี่มันคืออะไรอะครับ
Marbling score นี่คืออะไรอะพี่
Marbling score ก็คือลายไขมันแทรกในเนื้อครับ
อ๋
โอ
อ๋
้
อ
อันนี้ก็ต้องปิดแจ้งเตือนนะพี่นะไม่งั้นเราทำงานไม่ได้ติ้งตองติ้งตองติ้งตอง
อ ตาดึงตาดึงตาดึงตึง
ตึง
เรียก
ติ้วเอ๊ะ
อะไรวะ
เราเพลงดังด้วย
เอาเพลงเรานั่นเพลงเรา
โอ
อ๋อ
้
เนี่ยครับ
มันคือเนื้อออสเตรเลียเหรอครับ
เนื้อออสเตรเลียครับสังเกตที่สติกเกอร์ได้ครับ
นี่ไง สี่อ๋อมันมีสติกเกอร์บอก
ใช่ครับ
น่าน่ากินนะพี่ผมว่าเอานี้เลยก็ได้
เอาดีไหม ใช่ เอาไปสัก สามไป
สาม
สามอยู่แล้วสามสิบครับพี่
ได้ผม
อุ๊ย
สามสิบ
สามสิบเฮ้ยแต่ว่าลายเนื้อเขาสวยมากเลยนะทุกคน
ใช่
สอน
เนี่ย
อุ๊ยเออเออลายสวยจริงว่ะ
สามชิ้นนี้เหมาะที่สุด
คือแค่ผมเห็นนะผมก็รู้สึกถึงคุณภาพที่ดีของเนื้อแล้วผมรู้ต้องรู้ว่าแบบสเต็กเนื้อเนี่ยมันต้องพิเศษแล้วก็อร่อยมากๆเนี่ยจับแล้วนุ่มมากเลยเนี่ยลองดูเนี่ยลองทาบทาบหน้าดู
มันนุ่มมากเลยอ่ะ วิอะไรอ่ะ ต่อไปต้องไปไหนต่อไปเลือกวัตถุดิบ
อ่ะ เราเราได้เนื้อแล้วเราต้องไปไปไปดูซอส
เครื่องเคียงอ๋อซอสก่อน
เออเราไปดูซอสกันต่อเออไป
ซอสเอ อ
ซอสแอโร่แน่นอน
เราไปดูซอสกันดีกว่าไป
อ่ะไปไปซอสเอาโรซอสจะทำอะไรอ่ะ
ผมอยากทำเป็นสเต็กเนื้อออสเตรเลียซอสเกวี่พริกไทยดำ
เกรวี่พริกไทยดำ
แล้วซอสเกวี่พริกไทยดำมันมีอะไรผสมบ้างอ่ะ
โอ้แต่ถ้าทำเองอ่ะ มันก็ยากอยู่นะมันรู้แบบ
แล้วรู้เหรอเออก็ก็พี่เลยงงว่าว่าเอาโรจะทำซอสเกวี่เอาโรรู้ใช่ไหม
เออ ก็ ก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ชัวร์
มันมีมันมีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ไม่ชัวร์ก็น่าจะมีกระเทียมกับพริกไทย
อ่าแต่มัน
พริกไทยดำแต่ว่าผมว่ามันน่าจะทำยากอยู่
ไม่เป็นไรครับโรส
ทำไม
เพราะว่าเรามีนี่ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครเนี่ยเรามีน้ำซอสสำเร็จรูป
เออว่าแล้ว
เออ
และนี่เลยน้ำซอสของเอโร่น้ำซอสเกรวี่พริกไทยดำ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้เขามีถึงแบบ มีน้ำซอสให้ขนาดนี้เลยเหรอ
นะเขาบอกวิธีใช้ก็คือมันมันเอาไปราดได้เลย
ก็
ว่าว่าก็ว่าไปแต่ของสำเร็จรูปเขาดีจริงๆนะเยอะไปหมดเลยอ่ะ
โอ้เลิศ
โหนี่คือทำได้หลายแบบหลายมื้อเลยอะ
ใช่นี่นี่เอาน้ำสลัดไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะซื้อพงซื้อผักเอามาวางข้างๆของสเต็กไง
โอเค
เออนี่
ได้โอเคนั้นเดี๋ยว
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมมีอะไรอยากได้อีกไหม
อุ๊ยมันทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เนี่ยน้ำซอสก็ไม่ต้องทำแล้วซื้อแค่เนี้ยได้เลยจบแล้ว
ใช่
ก็เนี่ยเรามีสเต็กใช่ไหมเรามีซอสแล้ว
ต่อไปเครื่องเคียง
เครื่องเคียงกินผักไหม
เครื่องเคียง
กินผักอยู่แล้ว
ผักเอาอยู่แล้วแต่พี่อยากได้อะไรที่มันแบบคาร์โบไฮเดรตนิดนึงอะ
มันบด
อ่านี่ผมผมคิดออก
อะไร
ถ้าเราทำเป็นสเต็กใช่ไหมนอกจากมันบดเราก็จะทำเป็นข้าวกระเทียมข้าวโชยุ
อ่
อ่
เออข้าวผัด
า
า
โชยุเอาไหมอยากกินไหม
กินก็ได้ถ้าเป็นเหรอ
ทำเป็นเดี๋ยวนั่นแหละเป็นเครื่องเคียง
เอาเป็นว่ามันต้องมีข้าวมีโชยุแล้ว
อย่า
เออ
ก็มีกระเทียม
บอกว่าข้าวผัดโชยุมีสำเร็จรูปอีกนะ
ไปหากันครับ
ไปครับ
มือยกล้อมือ
นี่อยู่นี่
ไม่หาอ่านก่อน
ไหน
เอาซอสโชยุ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะซอสโชยุ
ซอสโชยุซอส
ไม่ใช่
โชยุต้องโซนญี่ปุ่นป่ะพ่อ
ไอ้นี่ซอส
ซอส
ซอส
อันนี้
เกาหลีอยู่
ดองต้องซอส
อันนี้โซน
เนี่ยหาก่อน
ดอง
เกาหลี
ซอสโชยุซอสโชยุ
เอ้ยผมเห็นแล้ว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 
เฮ้ยทำไมไวจังอะ
ผมเห็นมันจะจัดเป็นโซนๆเพราะว่าแบบเวลาเรามาแมคโครเนี่ยเขาจะจัดเป็นบล็อกบล็อกนี่
อ๋อ นี
อ๋อ
ซอสน่ี่เจอแล้ว
ซอสโชยุ เอาเลยเราไปดูผักกันดีกว่าถึงแม้พี่จะไม่กินผักก็ตาม
โตแล้วนะพี่กินผักเยอะ
พี่โตแล้วพี่ไม่ต้องกินผักแล้ว
ๆโอ้โหไม่เกี่ยวเอ้ยเดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวอะไรไม่เอามานี่อย่าไปอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร อะไร
ต้องมีหน่อไม้ฝรั่งปะ
พี่เห็นแล้วมันไม่ใช่ลายอันนี้คือเลมอน
เลมอน
ที่แขนพี่จะซื้อเลมอน
ทำไมอยากกิน
รู้แล้วมันคือเลมอน
เออ
มะนาวเหลืองเลยที่พี่บอกว่ามันคือลายมาแล้วพี่โดนทิ้ง
มันนะ
พี่ซื้อไม่รู้พี่ซื้อไม่เหลือ
มันนะ วีอาอยากกินใช่ไหม
ใช่พี่อยากกินเฉยๆซื้อผักด้วยได้ไหม
เฮ้ยแต่แป๊บนึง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  นี่นี่นี่ผมผมจะซื้อนี้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
รู้จัก
โหระพาเหรอ
โรส
อ๋อโรสแมรี่
รู้จักโรสแมรี่ปะ
อุ้ยมันหอมนะพี่กับสเต็กอ่ะ
โรสแมรี่ก็เหมือนเวลาเราแต่งงานอะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เราก็ต้องเป็นแต่งงานแต่ถ้าแต่งกับพี่ก็ต้องเป็นอูแมรี่แล้วนี่อะไรอ่ะพี่กระสุนกระสุนไอ้นี่เหรอ
อะไรอ่ะ
ลูกธนูเหรอ
นี่คือดอกไม้ไง
แล้วนี่อะไร
ไม่ทานได้อ๋อกับ
อันนี้ลูกธนู
เขาเรียกว่าแอสพารากัส
เออแอสพารากัสหรือดอกไม้ฝรั่ง
วิธีการกินก็คือเขาจะตัดปลายมันมาผัด ให้หอม
เออ
ไม่รู้ดิ
เออ
คนไม่กินผักอย่างเองก็ไม่รู้หรอก อ่าโอ
ผมรู้สึก้ว่าในจานเราเนี่ยมันต้องมีสีสันหน่อย
มะเขือเทศ
ผักสลัด
ผักสลัดใช่
ผักสลัดเนี่ยก็จะเป็นพวกพี่เคยเรียนเรื่องผักไฮโดรโปนิกด้วยนะตอนที่พี่อยู่มหาวิทยาลัย
เออ
อุ้ยจริงเหรอ
นี่
เออ
อุ้ยผัก
แน่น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 
ผักอันนี้เขาสดจริง
คือนี่พี่หยิบไม่เลือกเลย
ผักอันนี้เขาสดจริงบอกเลย
เพราะว่ามันสดทุกอัน
ครับ ใช่จริงๆเราไม่ต้องเลือกเลยเราหลับตาหยิบมามันก็สดหมดอ่ะ
เออ เออ
เพราะว่า makro เขาเลือกให้เราแล้วนะฮะเราหลับตาหยิบมาปุ๊บสดหลับตาหยิบมาปุ๊บสด
จริง อืม
เออ
หลับตาหยิบมาปุ๊บเอ้าไม่ใช่ผัก เอ้าเราก็ต้องหยิบหยิบหลับลืมตาดูหน่อยเดี๋ยวเผื่อไปหยิบ
อ๋อ
เออ
อย่างอื่นเอ้าไม่ใช่ผักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มุกแต่ละมุก
แบบหลับตาหยิบปุ๊บ
อุ้ยอันนี้ผมกูต้นหอม
เออใช่เพราะว่าเราต้องทำข้าวผัด นี่ต้นหอมเนี่ยแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะดิอ่ะอ่ะนี่ อ่ะ ไม่ใช่ให้หอม
แหม
เออ
คนเยอะพี่
อันนี้นี่
คนหนึ่งก็แผ่วพราวอีกคนหนึ่งก็งงเลยแล้วส่งอะไรมาวะ
นี่นี่
อะไรวะเนี่ย
นี่ต้นหอม นี่ไม่ใช่ต้นหอมเหรอ
นี่ถูกถูกต้องต้นหอม
ต้นหอม
เดี๋ยวจะใส่หมดนี้เลย
แล้วผักผักผักชีเป็นยังไง
เพราะว่าพี่จะเปลี่ยนแล้วจากข้าวผัดโชยุเป็นข้าวผัดโคตรต้นหอม
อืม
โคตรต้นหอมไม่เราไม่ได้ใช้หมดมีหลายไซส์ให้เลือก
นี่เอาไซส์เล็กไซส์เล็กไซส์เล็กอยู่นี่
นี่ไซส์เล็กก็มี นี่
เออ
นี่เห็นปะถ้า
แต่เขาแถม
ถ้าถ้าผม
อันนี้ไซส์เล็กแต่เขาแถม
เขาแถมแต่ไม่เป็นไรนะมันก็เยอะไม่เป็นไรหรอกใช้ได้
แถม ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อทำเพื่อทำอย่างอื่น
เดี๋ยวนะทวนวัตถุดิบอ่าเราทำข้าวผัดเราลืมกระเทียม
กระเทียมนี่ไงกระเทียมอยู่ข้างหลังนี่
เฮ้ยกระเทียม
กระเทียมเขาปอกให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าผม
ตอนนั้นเราไปนั่งปอกเองนี่เขามีปอกมาให้
เออ
ที่เราไปนั่งปอกแล้วนั่งทุบเองอะแมคโครปังจริงนะเนี่ย
นี่ฉันเซียนแมคโครฉันบอกเลย
อ่ะผมว่าเท่านี้พอ
ไหนเอาเอาข้างในดีกว่า
โอ้ยพี่อู
เอาข้างในดีกว่าข้างใน
<laughs> ซีรีส์เกาหลีเวอร์ทำไมมันเบียดโอ๊ยอย่านะอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
อยากกินไหม
อยากกินเอา
อ้าวมาชิม
ทำตัว
รสอยาก
อะไรกันเนี่ย
น่ารักก่อน
ขนมปัง
ทุกอย่างอยู่ในกำมือทำตัวน่ารักก่อนเร็ว จะเป็นวันนี้จะ
ไม่ถ่ายงานแล้ว
พูดว่าวันนี้ผมจะเป็นเด็กดีครับ
ไม่ถ่ายงานแล้ว
วันนี้ผมจะเป็นเด็กดีครับพูดก่อนเร็ว
ไม่เอา ขอกิน
วิอร่อย
วันนี้ผมจะเป็น
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยครัวซองนมฮอกไกโดของแมคโครคืออร่อยแพ็คละหกสิบเก้าบาทอร่อยมากแกใครไปไม่ไปแมคโครต้องไปตำแล้วต้องกินตอนที่มันเย็นๆด้วยนะเพราะถ้ามันอุ่นแล้วมันจะไม่ได้ว้าวเท่าไหร่แต่พอเขามันเย็นมาไงมัน อร่อยต้องเป็นเย็นเขาด้วยนะไม่ใช่เย็นเราด้วยนะเย็นเขาน่ะ
เด็กดีครับ
อายเขารู้เราโตแล้วอายุเราก็ยี่สิบกว่าแล้วกล้องก็มี
เหลือเหลือเหลือด้วยนะ อืม
พี่อร่อยอ่ะหมดแล้วเหรอ นี่ไงใครว่าหมดเนี่ยใครแอบเอาไว้ อ๋อของใคร
โหอร่อยอ่ะ อืม
เฮ้ย รู้ไหม ส้มเนี่ย มันมีของมงคล แต่มันจะมงคลกว่านี้ถ้ามันอยู่ในปากเอ้ยอย่านี่คนเยอะ
เฮ้ย โตแล้วเนี่ยเล่นอะไรเป็นเด็ก
เล่นซีรีส์รักไม่รู้ภาษาสามารถดูย้อนหลังได้ทางไหน
ไทยอินเร็วมากเลย
ทางโทรีแล้วก็วันดีนะครับ
ใช่แล้วก็สามารถดูได้ทางไอชีอีด้วย
อืม
เราซื้อส้มไปด้วยดีกว่าช่วงนี้พี่รู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันแบบมีกากใยไฟเบอร์เยอะพี่ลดความอ้วนอยู่
ก็นี่ไงเราทำสเต็กใช่ไหม เราจะทำกับเครื่องดื่มก็คือจะทำเดี๋ยวคั้นน้ำส้ม
ไม่พี่เอาเอา
เออขนม
คั้นน้ำส้ม
เออคั้นน้ำส้มไปยกลังเร็วไปยกลังมาใช้นี่ซะ
ส้ม
ใช้นี่ ยกมาเร็ว เออ ไหนโชว์กล้องก่อนโชว์กล้องก่อน
หนู
ถือก่อนเบาผมว่ามันเบา
ก็เบา
เออเดี๋ยวเบา
เอา เออเนี่ยช่วยพี่เขาหน่อย
ได้ ได้ได้ครับ
นี่นะครับเราไปเลยลังหนึ่งนะฮะ
citrus อ๋อนี่คือ citrus
ลังหนึ่ง
ฉลาว ทาดา
ทาดา
อุ้ยเป็นลังนี้เท่าไหร่วะเนี่ย บล็อกครี บล็อกครี อุ้ยชีส
ไหนเรามาทวนกันดีกว่ารถว่าเราได้อะไรกันมาบ้างวันนี้เริ่มจากสเต็กของเราก่อน
ก็ จริงๆสเต็กนะฮะเราได้เนื้ออ่ะ
น่ะเนื้อผ่านแล้วซอส
เนื้อ
ได้ซอส
เนื้อซอสซอสซอสได้แล้ว
เป็น
ได้เครื่องเคียง
เรามี ได้หมดแล้วเครื่องเคียงได้แล้วนอกจากครบแล้วสามอย่างเราได้สิ่งต่างๆเพิ่มมาอีกมากมายนะฮะใน
ได้แล้วแล้วก็เครื่องเคียงก็ได้แล้วมีอะไร เยอะมาก
ดินเนอร์ของเราวันนี้มีส้มมาคั้นนะครับผมมี
อุ้ยได้องุ่นด้วยนี่ไง มันอร่อยครัวซองเนี่ยครัวซองสอดไส้สังขยาสอดไส้นมฮอกไกโดแต่ตอนมาชอบนมฮอกไกโดมันอร่อยมาก
มีของหวาน
อ่ะ
มีผลไม
เอ้อ
เอาเป็นว่าวันนี้ไปดูดีกว่าว่าดินเนอร์ของต้าอู่กับออฟโรดในวันนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ครัวเลยไหม
อืม เออไปเจอกันที่ครัวเลยดีกว่า
นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวแล้วออฟโรด
อุ้ย
เรียบร้อย
เมื่อกี้หลังจากที่เราช้อปปิ้งแมคโครมากมายมาเราก็ได้ ingredient เยอะขนาดนี้เลยก็คือได้กระทะมาได้มีดมา
โอ้ย ไม่ไม่เกี่ยวเลยเราไม่ได้ซื้อพวกนี้เลยอ่าเราได้วัตถุดิบมาอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้แล้วคือเอาจริงนะที่แค่เห็นตั้งไว้อย่างเนี้ยดูเก่งนะ
เอาแล้ว โอ้ ทำไม
ดูเหมือนเราเป็นเชฟระดับแบบมิชลินสตาร์
ใช่ คือ เพราะว่าพี่นั่งแยกนั่งอะไรนั่งล้างผักเอาไว้เสร็จเรียบร้อยเลยไงวันนี้ที่เราจะทำเมนูกันคืออะไรนะฮะ
โอ้ยอ่ะ ก็คือสเต็กออสเตรเลียเนื้อออสเตรเลียนะครับผมน้ำเอ่อซอสเกรวี่พริกไทยดำซึ่งเนื้อที่เราใช้วันนี้เป็นสันนอก
อะไรแอสพารากัสไปไหนวะนะ
ใช
เพราะว่าเป็น่เป็นส่วนที่มันมีติดมัน
ใช่และอันนี้ก็คืออันนี้ด้วย
ติดมานิดนึง
เอ็ม เอส ซี นะฮะ
อ่ะและเพราะถ้าเนื้อดีอย่างนี้ผมรับรองเลยว่ามันต้องออกมาดี
ใช่นอกจากอันนี้แล้วยังต้องทำเครื่องเคียงด้วยเอาเราทำอะไร
เราวันนี้เราทำเป็นข้าวผัดโชยุอ่า
ข้าวผัดโชยุนะฮะ
ซึ่งเราจะใช้มันจากเนื้อนี่แหละมาเป็นน้ำมันจะได้มีความหอม
นี่เราเตรียมไว้ตรงนี้แล้ว
อ่า
อ่านี่นะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะเป็นโชยุอ่า
อ่าแล้วก็นี่พระเอกของเราจริงๆนี่พระเอกของเรานะเราทำซอสเกรวี่พริกไทยดำใช่ไหมซึ่งง่ายมากๆราดได้เลยก่อนก่อนจะลงมันต้องหมักเนื้อก่อนแต่ว่าผมอาจจะลงเป็นถ้าถ้าถ้าสูตรเนื้อที่เรากิน
นี่ ราดได้เลย
มันไม่ต้องทุบเหรอ
กันเราก็จะใส่เกลือพริกไทยเป็นเบสใช่ไหมแต่ว่าผมอาจจะใส่เกลือไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่พริกไทยลงไปด้วยเนี่ยเวลาเราไปกิวมันจะไหม้
อืม ว้าว
ตอนนี้กระทะร้อนแล้วเราก็พร้อมที่จะเอา
จีแล้วเอาไปจีเอาไปจี
เนื้อคุณภาพดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอามันนี้ไปจีจีคือการเอามันเนี่ยไปถูกับกระทะ
จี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 เบเบ
นี่แล้วเห็นไหม
อ๋อเอามันลงไปก่อน
ถ้าดูครับมันจะมีน้ำมันออกจากตรงนี้ออกมา
เออเลิศเอามันไปจีให้มันแตกเหมือนหมูกระทะไงที่เราจะเอามันไปปิ้งก่อนถูกปะโอ้
เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วเราจะใส่พริกไทยเพื่อแบบเพิ่มความหอมนะครับ นี่ แบบว่าหนังมันจะได้แบบหอมพริกไทยไง
ว้าว อุ้ยน่ากินนะโอ้ยแล้วก็โรสแมรี่ลงถูกต้อง
นี่ผมใส่โรสแมรี่ที่เราซื้อมาแล้วก็ใส่กระเทียม
แล้วก็อบไปปิดฝาปิดฝาไปนะ
โหพี่ดูสีดิน่ากินปะ
น่ากินจัดหอมด้วยทุกคนฮะ
หอมหืม นี่ผมว่าเสียงมันน่ากินมากผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเราได้เวลาพักเนื้อแล้วเพราะเรากิวกันมาสักพักแล้ว ผมจะเอาเนื้อไปพักเท่ากับเวลาที่เรากิวเนื้อนะครับ นี่นะผมจะเอาเนื้อออกมาก่อน ประมาณห้านาทีนะครับ นี่โอ้โห
ว้าวอุ้ยน่ากินมาก
โอเคเรียบร้อย เราต้องรอน้ำเดือดก่อนปะ
ใช่เดี๋ยวเราจะต้มน้ำนะ
บรอกโคลี ไหนอยากรู้ว่าคนที่ดูตอมอตอนนี้ชอบบรอกโคลีหรือกะหล่ำปลีไม่ใช่ดอกกะหล่ำอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ กะหล่ำดอก <laughs> ชอบบรอกโคลีหรือกะหล่ำดอกมากกว่ากันนะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยส่วนตัวตอมอเหรอ บรอกโคลีก็ได้
มีบรอกโคลี บรอกโคลีนี่มีประโยชน์มากนะพี่ชอบกินบรอกโคลีป่ะ
ชอบครับ
แต่ผมมาชอบบล็อกบล็อก
อันนั้นหมาเหรอ ชอบกินหมาเหรอ
บอกรัก
เอ้
เออ งงมันไปตรงนั้นได้ไงวะ
ย ไม่น่าเชื่อนะฮะ
เออเขาดูภูมิใจกับมุกเขาเนาะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยโทษเมื่อกี้กูใส่กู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 
ได้
ขลัดจิ๋ว น้ำเดือดหรือยังอะลูก อ๋ออันนี้ข้าวผัดกระเทียม
เดี๋ยวผมจะทำกระเทียมสองอัน
ต้องเอามันเนื้อไง
กระเทียมซอยอันหนึงกับกระเทียมที่เป็นแว่นแบบนี้เอาไว้โรย top เคยอ่านึกนึกภาพออกไหม
ถึงมาออกที่เอาไปทอดใช่ไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่อะไรลงไปก่อน
เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมครับ
ใส่กระเทียมใช่ไหม
ใช่กระเทียมสับโอเคเดี๋ยวผมใส่กระเทียมแล้ว
ใส่ได้เลยหยิบใส่ได้เลยข้าวผัดมันเนื้อ
อื
ว้าว
ม อืมข้าวข้าวใช่ข้าวผัดลืมข้าว
ข้าวข้าววางอยู่นี่ข้างหลัง
พี่พี่อู๋ลงเลย
พี่เนี่ยโตมากับข้าวผัด
จริง
อุ้ยเสียงดูน่ากิน
เดี๋ยวผมใส่แครอท
ใส่เลย
ว้า
พอแล้ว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 
ว
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มปรุงได้เลยนะ
นี่บอกเลยว่าพระเอกของเรานี่ซอสโชยุตาเอโร่ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนี่แล้วเราราดไปไปที่ที่กระทะ
ครับ นี่ แป๊บหนึ่ง
มันมีอีกทริคนึงก็คือว่าเราอ่ะจะเอาโชยุอ่ะเดี๋ยวพี่โอตั้งบนน้ำมันเลยไม่ตั้งบนไฟแล้วก็เราเอาโชยุเนี่ย
ทำไมฮะ
ไว้ตรงนี้ใช่ไหมมันจะหอมมันจะหอมแบบกิว
แล้วรอ นะเยอะแล้วนะเออ
นี่แล้วก็คลุกเลยพี่คลุกเลย
อ๋อ
โอ้โหดูสี
เออเลิศอุ้ยสีสวยอ่ะ
ว้า หอม คือหอมมากนี่
นี่อันนี้ไม่ได้ออกแนวเล่นออกแนวเก่งนะครับทุกคนไม่ใช่ธรรมดา
นี่ ไหนไหน
ไหนกิชิมหน่อย
เฮ้ย พี่อู๋ หูโชว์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  step
ปิดไฟเลยปิดไฟเลยปิดไฟเลย
เออ
ปิดไฟเลย
ใช่
พี่ไม่มีสวิตช์
พี่ปิดเสร็จละ
<laughs>
นี่ต้องอัดข้าวแน่นๆ
เออต้องแบบเป็นเป็นถ้วยเนาะเป็นถ้วยวาง
ปักปักปัก
ก็เหมือนที่พี่ทำให้หนูกินไงที่เป็นข้าวหน้าหมี่อ่ะ
ข้าวหน้าหมีใช่
หมี่โคล่าเดี๋ยวเราจะไว้ริมๆนะครับตรงกลางไว้ใส่เนื้อนะฮะนี่เคาะสองที
นี่
แล้วท่องว่านะโม
นะโม
โอ้โห
โหโห
มันโก้จริง
มันโก้จริงๆเฮ้ย
เออ
ๆที่ท่องเมื่อกี้ไม่โก้
อุ้ยดูน่ากินเลยอ่ะ อุ้ยเนื้อกำลังน่ากินมีเดียมแรปะ
ให้ผมทำนะ
ใช่
โอเค
เนื้ออันนี้มาให้พี่กินก่อนเออมันจะได้ไม่เออ
เออ
เออเขาเรียกว่าการหักหัวคิว
แล้วก็ทำหกเพราะว่าเราจะเริ่มทำใหม่หมด สวย สวย
โอ้โห
ตอนนี้เราก็อุ่นน้ำเกรวี่พริกไทยดำแล้วนะครับ
น่ากินมาก
คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันฉีกแล้วก็สามารถเทได้เลย
อืม
เพราะว่าสเต็กปกติมันร้อนอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราอยากให้มันรู้สึกแบบว่า
อ่า
เอ้ย อุ่นๆอีกนิดนึง
อุ่นๆอีกนิด
ใช่เราก็เลย
เพราะเราเป็นคนอบอุ่น
ใช่
นี่
ใช่เลย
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 โดนใจฉันเลย อ่า
วันนี้เป็นไอ้น้องไอ้มดแดง
น่ากินเลยอ่ะมีใครดูตอน
เป็นน้อยมดแดง
ตอนบ่ายๆแล้วตอนหิวตอนเย็นบ้าง
และนี่คือสเต็กเนื้อออสเตรเลียซอสเกรวี่พริกไทยดำ
อันนี้เป็นฝีมือของต้าหัวโรเองที่ตั้งใจทำมาก
ใช่ แล้วก็คือวันนี้เรานอกจากตรงนี้เราก็มีเครื่องเคียงเป็นข้าวผัดซอสโชยุด้วย
ๆอ่า
อ่าแล้วก็มีน้องสลัดผักอยู่ข้างๆด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าพี่อู๋
ทำไมฮะ
วันนี้เรามาดินเนอร์สุดพิเศษทั้งทีเนี่ยเรามีอาหารจานหลักแล้วใช่ป่ะ main course อะเราก็ต้องมีเครื่องดื่มแบบว่าสดชื่นสดชื่นหน่อยนี่
อ่า
ซื้ออะไรมานะ
ผมแอบไปคั้นมาส้มที่พี่ซื้อนี่แหละผมตั้งใจนี่แล้วก็คือ
โอ้ยน้ำซุปคัน คันเร็วเวอร์
นี่คือส้มแบบคั้นสดๆเลยนะ
แกเออหนอซื้อมาเป็นลังแล้วก็มาคั้นน้ำส้มอุ้ยน่าสนใจ อืม
อ่ะลองชิมกันดีกว่ามา
อ่ะเอากินเนื้อก่อน
โอ้ข้าวคำใหญ่มากแม่
อืม
แม่ข้าวคำใหญ่มากเออ
อืม
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยนะ
มันกินเนี่ย
โหดูสีดิทุกคน ดูสีของเนื้อดิ
พี่ไม่ไหวแล้ว ไปรถได้เกินไป
อยากทำตามเลยอ่ะตมเข้าครัวดีไหม
พี่กินด้วย
ตมเข้าครัวทำตามต้าอู่ออฟโรดอย่างเงี้ยเออ
ตามด้วยน้ำส้ม
อืม
อ่า
คนน้องดู enjoy eating เวอร์อุ้ยดอกไม้กินได้
แต่ว่าจริงๆจะอร่อยกว่านี้นะถ้าเป็นอย่างนี้ อืม
จริงปะเนี่ย
จริงต้องติดไว้ตรงนี้อุ้ย
เอ้ยน่ารัก น่ารักมาก
น่ารักว่ะ
คนน้อง enjoy eating เวอร์
เอ้าล่วงแล้ว ทำไม หันหน้ามา ตรงนี้ตรงนี้ เอออย่าให้หลุดนะ เออมองกล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอก็มาเป็นเรื่องง่าย
เออ
กินได้
งามที่ฉันไม่เคยเจอ
ตรงนี้กินได้หมดเลยรู้ป่ะเนี่ย
สดชื่นมาก เพลงผมบอกว่าเมื่อเจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยใช่ป่ะแต่
ซื้อส้มเป็นลังแล้วมาคั้นเองนี่ก็น่าสนใจนะแกแกมีใครทำอย่างนี้บ้างคือฉันไม่ฉันคิดไม่ถึงเลยแต่ลังหนึ่งมันก็แพงอยู่นะ
เนี่ย
ถ้าเจอกับอาหารที่ใช่
นี่ไง แมคโคร ก็อร่อยไม่ยากเลย
อืมสำหรับวันนี้นะครับการใช้เวลาวันว่างๆกับคนพิเศษกับเมนูพิเศษนะต้องขอขอบคุณทางแมคโครด้วยนะครับที่เข้ามาเติมเต็มความพิเศษให้พวกเรานะครับ
ครับ ครับผม
อ่าสำหรับใครนะที่อยากได้วันพิเศษพิเศษหรือว่าอะไรพิเศษพิเศษแบบนี้นะฮะง่ายๆเลยแค่ไปทำอาหารกับคนที่พิเศษ
ครับเออ
เออ คิดไม่ออกไปทำที่ไหน
ก็นี่ไงไปแมคโครวัตถุดิบให้เลือกเยอะมากๆเลยก็มาทำอาหารให้คนพิเศษวันนี้เราก็ดีใจเหมือนกันที่เราได้มาทำอาหารแล้วก็ได้แบบได้กินกันแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่
สำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนต่อไปอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
เออเดี๋ยววันนี้
ไม่ถามหรอว่ากินข้าวเหรอ
กินข้าวเหรอ
ไปดีกว่า
อ้าว
คุณน้องเล่นมุกเล่นมุก
ไปละบ๊ายบาย วันนี้กลับมาก่อน
<laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมคโครศรีนครินทร์ในตำนานแมคโครศรีนครินทร์ที่ขึ้นเทรนด์ Twitter กับการทำสเต็กทำดินเนอร์ของต้าอู่ออฟโรดตอนแรกเราก็คิดว่า ต้าอู่ทำไมออฟโรดแน่เลยสุดท้ายแล้วเป็นออฟโรดเสนอแล้วก็ทำนะเออแต่ก็ต้าอู่ก็ช่วยทำเออ feel นั้นมันเป็นกิจกรรมครอบครัวมันเป็นกิจกรรมร่วมกันที่หลายๆบ้านมักจะทำด้วยกันอยู่แล้วนะครับตมก็เลยไม่ไม่แปลกใจที่เขาจะมีความแบบไปซื้อข้าวด้วยกันทำอาหารด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปกติของคู่รักหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะส่วนตมเนี่ยเป็น เอฟ ซี Makro อยู่แล้วก็คืออุดหนุนทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าใครนะผมที่อยากหาอะไรดีๆก็ต้องไปกันที่ Makro นะครับผมมีทุกอย่างตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบไม่มีนะจ๊ะโอเคครับผมวันนี้ตมก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตอมอรีแอคด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าตอมอรีแอค
ลืมกดกระดิ่งนะ
จ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง